ลือ Annabelle หนีออกมาจากพิพิธภัณฑ์ของ The Warren Major Movie Talk Short News สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Major Movie Talk Short News ครับ ดำเนินรายการโดยผมจินวิลไฟเดอร์นะครับ กับรายการที่เราจะหยิบเอาข่าวคราวในวงการภาพยนตร์ที่น่าสนใจมาเล่าให้กันฟังแบบนี้ทุกสัปดาห์เป็นประจำนะครับ สัปดาห์ละสามคลิปนะครับ ที่นี่ที่เดียว Major Group ครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ เราจะมาพร้อมกับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับหนังชุด Conjuring ครับ ไม่ใช่ความคืบหน้าของหนังภาคใหม่นะครับ แต่เป็นข่าวลือที่เกิดขึ้น และมันเป็นลือที่น่าสนใจเหลือเกินครับ เพราะเขาลือกันว่าตุ๊กตาผี Annabelle หลบหนีออกจาก museum ของตระกูลวอร์เรนที่คอนเนตทิคัตครับ ซึ่งเป็นที่เก็บตุ๊กตาอาถรรพ์ตัวนี้มาหลายสิบปีครับ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่า Annabelle เนี่ยโด่งดังไปทั่วโลกเพราะว่าภาพยนตร์ในจักรวาล Conjuring ซึ่งจริงๆแล้ว Annabelle มีของจริงที่เก็บรักษาอยู่ใน museum ของวอร์เรนครับ โดยเอ็ดวอร์เรนนักมารวิทยาหรือว่า demonologist ผู้เชี่ยวชาญเรื่องพลังแห่งความชั่วร้าย และลอเรนวอร์เรนภรรยาของแกเนี่ยเป็นคนเก็บรักษาตุ๊กตาผ้าหน้าตาดูไม่มีพิษมีภัยตัวนี้มานานตั้งแต่ยุค เจ็ดสิบ เลยล่ะครับถึงตอนนี้เชื่อว่าหลายคนคงเคยเห็น Annabelle ของจริงมาแล้วนะครับว่าไม่ได้เป็นตุ๊กตาแนววิกตอเรียแบบที่เราได้เห็นในหนังครับซึ่งไอประเด็นนี้เนี่ยในหนังก็มีการอธิบายเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ โดยตามเหตุการณ์จริงนะครับจากปากคำของสองสามีภรรยาวอร์เรนเนี่ยเขาเล่าถึงนักเรียนพยาบาลสาวที่มีชื่อว่าดอนน่าครับเป็นคนพบความผิดปกติของตุ๊กตา Annabelle เป็นคนแรกที่มีการขยับและทิ้งตัวหนังสือคำว่า help me เอาไว้เพื่อบอกใบ้อะไรบางอย่างครับหรือบางครั้งก็มีเลือดสดๆไหลออกมาจากตุ๊กตาครับนักเรียนพยาบาลที่ชื่อว่าดอนน่าขอความช่วยเหลือจากศาสนจักรนะครับสุดท้ายเนี่ยเรื่องก็ไปถึงหูของสามีภรรยาวอร์เรนนะครับทั้งคู่ตรวจสอบแล้วพบว่ามีวิญญาณของเด็กผู้หญิงอายุเจ็ดขวบที่ชื่อว่า Annabelle ฮิกกินขังไว้ในตุ๊กตาครับไม่เท่านั้นตุ๊กตา Annabelle ยังมีสิ่งชั่วร้ายสิงสู่อยู่ครับทั้งสองก็เลยอาสาที่จะเอาตุ๊กตาตัวนี้ไปเก็บรักษาไว้ที่ museum ของครอบครัวครับ นั่นเป็นเรื่องที่มาที่ไปของตุ๊กตา Annabelle นะครับแล้วไอ้ประเด็นเรื่องมันหนีออกมาจากพิพิธภัณฑ์เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นได้อย่างไรตอนนี้เอาตรงที่สบายใจก่อนครับเจ้าหน้าที่ museum เองแถลงเรียบร้อยแล้วนะครับว่าไอ้เรื่องตุ๊กตา Annabelle หนีออกมาเนี่ยมันเป็นข่าวลือครับทุกคนสบายใจได้แล้วแล้วข่าวลือที่ว่ามันเริ่มมาได้ยังไง มันเริ่มมาแบบนี้ครับเริ่มมาแบบที่ค่อนข้างจะงี่เง่าพอสมควรนะครับโดยทางพิพิธภัณฑ์เองสันนิษฐานเอาไว้แบบนี้ครับว่าไอ้ข่าวตุ๊กตา Annabelle หนีออกมาเนี่ยมันน่าจะเกิดขึ้นจากประเด็นที่ดาราสาวที่มีชื่อว่า Annabelle วิลลิสไปให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับฉากวิ่งในหนัง The Mummy โดยในบทสัมภาษณ์เนี่ยเธอบอกว่ามันมีกฎเกณฑ์อยู่คือถ้าเราเล่นหนังกับทอมครูซเนี่ยดาราทุกคนจะถูกสั่งห้ามโดยเด็ดขาดห้ามวิ่งนำทอมครูซข่าวมันบอกแค่นี้ครับดันมีเว็บข่าวจีนเว็บหนึ่งแปลข้อความเหล่านี้ผิดครับโดยจากการสันนิษฐานของเจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์นะครับเขาบอกว่าเว็บข่าวจีนคงเห็นว่ามีคำว่า Annabelle แล้วก็เห็นว่ามีคำว่าวิ่งอะไรทำนองนั้นเลยครับก็เลยมีการจับมาผสมผสานกันจับแพะชนแกะได้กลายเป็นข่าวที่บอกว่า Annabelle วิ่งออกมาแล้วอะไรแบบนั้นนั่นเองครับ คือตอนนี้สบายใจได้ว่าตุ๊กตา Annabelle ยังไม่ได้หลุดออกมานะครับเป็นข่าวซึ่งเป็นข่าวลือแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าถามกลับไปว่าแล้วถ้ามันหลุดออกมาจริงๆล่ะเป็นไรไหมต้องบอกว่าผู้เชี่ยวชาญเขาบอกว่าเป็นครับ ผู้เชี่ยวชาญที่ว่าเนี่ยก็คือผู้เชี่ยวชาญด้านพลังลึกลับที่มีชื่อว่าแคทโบเวอร์นะครับบอกว่าถ้า Annabelle หลุดออกมาจริงๆแล้วก็มันจะเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงพอสมควรครับเพราะว่า Annabelle จะสามารถดูดพลังงานจากคนที่มีพลังวิญญาณอ่อนแอหรือว่าดูดพลังจากการได้รับความสนใจครับจนจะมีพลังมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งสุดท้ายแม้ผู้เชี่ยวชาญทางวิญญาณเองก็อาจจะเอาไม่อยู่ครับ พอพูดแบบนี้เนี่ยแฟนๆหนัง Conjuring ก็รู้สึกสงสัยแหละครับว่าเอ๊ะแล้วมันจะยังไงกันแน่เพราะว่าตามความเห็นของแคทโบเลอร์เนี่ยบอกว่าถ้ามีคนสนใจตุ๊กตา Annabelle มากๆเธอจะดูดพลังมาได้คือหนัง Annabelle เนี่ยมีออกมาสามภาคแล้วนะครับคนทั่วโลกสนใจดูแบบนี้ตุ๊กตา Annabelle ก็คงดูดพลังไปมากพอสมควรแล้วล่ะครับยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยพอเราพูดถึงแบบที่เราเล่าข่าวอยู่นี้หรือมีใครกำลังคลิก Google Search หาเรื่อง Annabelle อยู่แล้วก็น่าจะเป็นการเพิ่มพลังให้กับ Annabelle ไปไม่มากก็น้อยแล้วครับแล้วถ้าสะสมพลังมาจากทั้งการ search ใน Google การสืบค้นทางอินเทอร์เน็ตเรื่องเล่าในคลิปต่างๆใน YouTube รวมถึงการที่มันกลายเป็นหนังมาแล้วถึงสามภาคเนี่ย Annabelle น่าจะสะสมพลังไว้เยอะมากนะครับฉะนั้นถ้ามันหลุดออกมาแล้วก็คงกลายเป็นเรื่องที่น่ากลัวพิลึกแหละครับ นี่แหละครับเรื่องราวข่าวลือที่เกี่ยวกับตุ๊กตาผี Annabelle นะครับข่าวลือที่มันลือจริงๆแล้วก็ลือไปไกลนะครับแต่อย่างไรก็ตามใครเป็นแฟนหนัง Conjuring เนี่ย Conjuring สาม ก็กำลังจะเข้าฉายแล้วในปีหน้านะครับรอจับตามองได้เลยครับอันเนี้ยไอ้ข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยสยองหรือเปล่าไม่รู้แต่หนังที่กำลังจะเข้าฉายสยองแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับและนี่คือข่าวคราวทั้งหมดที่หยิบมาอัปเดตใน Major Movie Talk Short News ในคลิปนี้นะครับคลิปหน้าจะกลับมาพร้อมกับข่าวอะไรติดตามรับฟังกันได้ครับอย่าลืมอย่าไป search ชื่อ Annabelle เยอะนะครับเดี๋ยวไปเพิ่มพลังให้กับมันโดยไม่รู้ตัวอุ้ย ไปเลยครับลาไปก่อน สวัสดีครับ <laughs>